เอาละครับ ทีนี้เราก็มาเล่นคอมกันแล้วครับ ฉากนี้มันเป็นคอมครับ ไม่ใช่ มันต้องขึ้นไปที่ให้สูงครับ เพราะไม่งั้น เดี๋ยวลาวามันจะมาถึงครับ เนี่ยกำลังถ่ายยูทูบเบอร์อยู่ครับ ไม่ใช่ถ่ายยูทูบเบอร์ดิ ต้องใช้มือ 3/3 อ๋อ ต้องถึง 3/3 อ๋อ มันต้องกด 3/3 เอา มันเยอะเกินไปแล้ว กดแล้วมันไม่มีห้องลับอ่ะ อ้า ยีน่ามันมาเดียว โอ้โห โอ้โห โอ้ อ่ะ ก็เริ่มใหม่ครับ ต้องเริ่มใหม่ครับ ก็มารับข่าวสารแค่เนี้ยแหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ไปกดแจ้งเตือนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะกรอกข้อเตือนเอาไว้ครับ จะได้ไม่มี เพื่อคนอื่นจะได้รู้ไงว่าผมกรอกข้อมูลเอาไว้ครับ โอเคครับ